เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาโซโล่กันอีกแล้วในคอนร้อยกว่าดาวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเล่น Gildur นะเพราะว่าผมสุดจะทนแล้วกับทอน คือตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาเมื่อกี้เนี่ยแพ้สามเกมติดเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีทอนหมดเลยนะครับ แล้วคือทอน late game อ่ะยิงแม่งพลิกเกมตลอด ผมสุดจะทนแล้วนะครับผมผมก็เลยมาเล่นโรมมิ่งแทนนะครับโดยเล่น Gildur นะเพราะว่า Gildur นี่บอกเลยว่า late game ทอนก็ทอนเถอะ มาครับ ยิงประเดิมนัดแรกไม่โดน คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครคนไหนนะครับอยู่ประมาณแบบห้าสิบดาวขึ้นไปนะครับจะรู้นะครับว่า carry ที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่เนี่ย มีเอลสุทอนแล้วก็ฮายาเตะสามตัวนี้เท่านั้นนะครับผมตัวอื่นนี่เอามานี่คือโดนฆ่าคาป้อมนะครับซึ่งทอนเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น carry ปาฏิหาริย์นะครับซึ่งผมเนี่ยก็โดนพลิกมาหลายรอบแล้วนะครับผมนี่โดนประเดิมไปนี่เขาเรียกว่านวดทอนนะเดี๋ยวเกมนี้มาแก้ทอนเลย เอาทอนก่อนเลยครับผมบอกเลย คือเวลาทอนอยู่ฝั่งเรานี่ไม่เคยเก่งพลิกเกมได้เลยครับอยู่ฝั่งตรงข้ามเก่งตลอด เก่งตลอดใช่ไหม มาได้ first blood แล้วนะครับซึ่ง Gildur เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าสำหรับผมนะเป็นโรมมิ่งปาฏิหาริย์นะครับ คือ late game อ่ะมันปาฏิหาริย์มากสำหรับการเล่น Gildur โรมมิ่งนะครับผมคือมันพลิกได้นะครับมันอารมณ์ประมาณเดียวกับทอนเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ late game มังกรมันฝั่งตรงข้ามมันไม่เอามังกรแล้วเนี่ย รีบมาเอาเร็วสวยเพื่อนเราเอามังกรให้แล้วนะครับ สุดจะทนแล้วจริงๆผมแพ้มาสามเกมติดกับทอนเนี่ย <laughs> คือเกมนำตลอดเลยนะเพื่อนๆแล้วแบบ late game มันยิงไส้แตกเลย ผมนี่รับไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมต้องเล่นจัดการมันเอง เอาทอนก่อนเลย <laughs> บอกเลยว่าอย่าอย่ามาอยู่ในหน้าจอผมนะผมบอกเลยผมยิงอย่างเดียวอะทอนเนี่ย เพราะว่า Gildur เนี่ยเป็นตัวแก้ทอนตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากนะครับผมเวลาเจอเอลซูเจอทอนแล้วเราเล่นโรมมิ่งอย่างเงี้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันปิดป้อมใช่ไหมครับ เอ้าเราได้ kill โอ้โหแม็กล็อก โอเค bye bye ครับส่งสติกเกอร์ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเก็บมาหน่อยดิมันมาขนาดนี้แล้ววะโอ้โห แม็กรอดเฉยอีกโอ้ทีมงานโคตรเศร้าเลยว่ะ ไอริตรงกลางเก็บอ๋อไอริโซโล่อ้าวโดนซาต้าโซโล่อีก มาผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า Gildur เนี่ยตอนเนี้ยถ้าสมมติว่าใครจะเล่น Gildur roam นะครับแนะนำนะครับว่ารองเท้าลด cooldown ไม่ต้องออกแล้วนะเพราะว่ามันไม่แรงเหมือนเก่าแล้วนะครับ เอา last shot มังกรก็ทำให้แล้วนะเพื่อนๆเอาจริงๆเออแม็กก็ตายเอาดี คือตอนนี้เล่น Gildur ถ้าจะเอาแบบแรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องช่วยเพื่อนก่อน เอาโดนทอนในยาก คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นแบบเอาให้แบบยิงแรงๆเลยนะเล่น Gildur ต้องเล่นรองเท้าเจาะเวทนะครับผมเหมือนเซตวันเนี้ย ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือรองเท้าเจาะเวทนะครับ คือบอกเลยว่ายิงหัวแตกมากนะครับผม โอ้โหมันมาล้วงหลังขนาดนี้ผมต้องเพียนว่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้เราต้อง save ก่อน เดี๋ยวเรากันบ้านก่อนครับเนี่ยกระสุนฟ้านี่แหละตัวดีเลยครับ ของทอนเนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะเล่น comp นี่นะ วันเดอร์กับทอนนะครับผมเนี่ยคือ comp ที่แบบโคตรเก่งเลยเกมเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เล่น comp นี้นะเพราะว่า เอาง่ายๆคือลง rank เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเจอ comp นี่แหละนะครับผม ถ้าสมมุติว่าฝั่งเราไม่ได้ pick วันเดอร์มาก่อนอะไรประมาณนี้ มันเอากระสุนฟ้ามายิงเรายิงคืนครับผมนวดมันไปเพื่อนเอลสุ โอเคฝั่งเราได้ Dark Slayer นะครับคือ ตอนนี้มันเก้านาทีนะโอ้โหวันเดอร์มาดักหน่อยผมกันป้อมบนไม่ได้นะ เก้านาทีนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาของ Gildur นะครับ คือเวลาของ Gildur เนี่ยมันจะประมาณสิบสองนาทีขึ้นนะอารมณ์ประมาณเดียวกับ carry late game เลยนะครับ คือถ้าสมมติว่าสิบสองนาทีขึ้นไปเนี่ย Gildur ก็จะแบบว่าเริ่มปาฏิหาริย์แบบนี้นะครับผมยิงไปประมาณหนึ่งในสี่ของเลือดนะยิงใส่ทอนนะครับ ฝั่งเราปล่อยมังกรบนยิงใส่ทอนเน้นๆโดนไม่ยังโดนอยู่ <laughs> ผมตามล่าทอนผมบอกเลยผมพอกันทีกับไอ้ทอนเนี่ย นี่มันอยู่บนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางต้องช่วยเพื่อนวันเดอร์ จะไปไหนครับผมแล้วผมยังมี ulti ผมก็ ulti ไปหนึ่งทีตัวแตกไปไอทอนสไลด์ยิงเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันเดอร์รอสับอยู่นะครับตรงกลางเอลซูสองโดนเลือดเท่านี้ ผมยิงแตก เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ สิบนาที ไอริบอกว่าแรงไปเออ เมื่อกี้นี่ทอนมันก็เลือดโอเคอยู่นะไม่ใช่แบบไม่ใช่เลือดน้อยๆเท่าไหร่นะแบบมันก็ยังน้อยแต่คือแบบไม่ได้น้อยมากขนาดนั้นนะครับ แต่ Gildur ก็สามารถยิงหัวแตกได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นแบบรองเท้าเจาะเวทนั่นแหละนะครับ คือตอนแรกอะท่าสอบมันโดน nerf ไปมันก็เลยแบบออกรองเท้าลด cooldown มามันก็เบานะครับ ซาต้ามา โอ้โหแล้วติดรถ เรียบร้อยครับผม แม็กมันล็อกตายครับผมเอลสูผมช่วยไม่ได้ผมยิงตัดวันเดอร์ก่อน ตูเลนผม อ๋อช่วยได้แค่นี้ว่ะเพื่อน เอาเดวันเดอร์ผมไม่สู้หรอกผมบอกเลยสู้กับวันเดอร์เสียเวลานะครับ เคลียร์บนก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ย ผมแรงมากๆแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าผมได้ยิงซาต้าหรือว่าไอ้ยิงแบบยิงทอนอย่างเงี้ย คือไส้แตกนะครับผมประมาณ สองพัน ใส่บัตเตอร์ฟลาย มา ฝั่งตรงข้ามเขามี carry ปฏิหารนะครับผมมี roam ปฏิหาร และผมก็ยิงสามในนัดเดียวครับผมตัวแตกไปดิครับ ซาต้ามันบิน เอ้ยนึกว่าซาต้ามันจะบินกลับทางเดิมนะครับผม คือเวลาเล่น Gildur เอาจริงผมแนะนำต้องต้องแบบจินตนาการล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติว่าจินตนาการแม่นๆนะมันก็จะยิงโดนบ่อยๆนะครับผม แล้วฝั่งตรงข้ามมันก็จะแบบหลอนๆนะครับ
Ridley heavy.
โอเคมา เนี่ยตอนนี้ก็คือเวลาของนี่แล้วนะเวลาของทอนฝั่งเขาแล้วนะครับ สิบสามนาทีแล้ว เรายิงช่วยไอริจัดการมันเพื่อนไอริสวยมาก ไอริเรายิงช่วยอีกทีนึงเรายิงช่วยโอ้โหเอาแล้วไงงานหยาบ ตาย เอาแล้วไง เมื่อกี้มันเริ่มยิงผมแรงว่ะ แต่ดีนะซาต้า shutdown ผมนะครับดีกว่า carry เขาได้ shutdown เอาว่ะเอลสูมันส่องว่ะ เพื่อนๆคิดว่าเขาแย่งได้ไหม ผมว่าอาจจะแย่งได้นะเพราะว่าเอลสูมันดักอย่างนี้นี่อาจจะได้นะครับ เจ็ดพันละ <laughs> ได้มังกรเฉยแล้วบัตเตอร์ไฟก็ตาย สวยอยู่สวยอยู่ ฝั่งเราปล่อยมังกรบนเอลสูอยู่ล่างเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะต้องนี่ไงมันมาเอา blue buff ใช่ไหมเกือบโดนนะซาต้ามันบิน อย่าพึ่งนะครับ คือตอนเนี้ย ผมต้องยิงสองตัวก็คือยิงซาต้ากับยิงทอนนะครับต้องยิงสองตัวนี้ให้ได้นะถ้ายิงได้คือเกมเล่นง่ายเลยนะครับยิงแค่โดนนัดเดียวอ่ะก็คือเล่นง่ายแล้วนะครับผม
Bring back the gold standard.
เพราะว่าเขาจะเลื่อนน้อยมาก ไอ้แม็ก เรายิงตัดแม็กไปหนึ่งทีจะตายไหมจะตายอยู่นะ แล้วผมก็ยิงไปอีกทีนึงไม่ตายครับยังไม่ได้สมุดเขียว มา โรมมิ่งปฏิหารอืม โอ้โห ยิงบัตเตอร์ไฟโอ้โหเมื่อกี้เลือดเราเป็นข้อเลยว่ะ ก็มาเลยครับนี่ทอนอยู่ด้านบนเรายิงไปก่อนเลยไม่รู้โดนหรือเปล่า ถ้าโดนก็ดีถ้าไม่โดนก็ยิงใหม่นะครับ เล่น Gildur ก็จะมีแค่เนี้ย ทอนอยู่บนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาล่างว่ะ ซาต้าบินล่างว่ะ ซาต้าอ่ะมีแช่แข็งเข้าช่องฟรีก็ตายอยู่ดีเอาดี อืม ผมยิงบัตเตอร์ไฟโคตรแรงเลยว่ะ มา เอาไข่มังกรดีกว่าครับขึ้นบ้านไม่ได้นะต้องให้ไอริเอาไข่หรือไม่ให้ตัวเลนนะครับ เฮ้ยแม็กเปิดตาว่ะ แม็กมันเปิดตาว่ะผมรอ ulti สกัดไม่ให้วอนเดอร์เข้ามาช่วย ไปเร็วเพื่อนหนี ไอเอลซูหนีโอ้โหเอลซูตายว่ะผมบอกเลย โอ้ทอนมันมาแล้วว่ะเพื่อนๆ ฝั่งมันมี carry ปฏิหารว่ะ ยิงไปหนึ่งที เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนโดนซาต้าโซโล่เมื่อกี้ใช่ไหม โทษฟลอเรนติโนบอกเอาแล้วไง นี่ไงผมบอกแล้ว โอ้โห ไอ้ที่ผมแพ้ก็จะลงประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆผมบอกเลย คือนำมาทั้งเกมพอ late game ทอนเกิดแพ้นะครับ <laughs> นี่ไง carry ปาฏิหาริย์มันมาแล้วว่ะชิบหายแล้วครับเพื่อน ต้องรอให้โอ้โห
Note to self.
โอ้โห ผมยิงแรงอยู่นะแต่แบบไม่ไหวว่ะ เฮ้ยแม็กมันไปล็อกไอริว่ะ ผมยิงสกัดช่วยไปหนึ่งทีหนีก่อนเพื่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือถ้าสมมติว่าตอนนี้เราแพ้ team fight ใหญ่เนี่ยก็คือเราแพ้นะครับ เพราะว่ามัน late โคตรๆแล้วนะเอาแล้วไงฟอเรนติโน่ทำอะไรอีกเนี่ย โอ้ ผมว่าเดี๋ยวผมเจอ carry ปาฏิหาริย์อีกแล้วว่ะ โอ้โห ผมได้สมุดเขียวรับปริญญามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรอทีมงานเกิดนะ ไม่ไหวว่ะเพื่อนถอยถอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน
Bulging muscles.
ไอทอนเลือดไม่เต็มนี่หว่า ผมต้องยิงทอนให้ได้นะเพื่อนๆเอาจริงๆยิงตัดมังกรก่อนครับ มันปิดป้อมว่ะ แม็กล็อกนี่ผม ulti สกัดไม่ให้เข้าช่วยเพื่อน แม็ก ยิงไป ยังไง เดี๋ยวผมต้องยิงตัดไปก่อนครับ ยิงยิงสู้ไปก่อนนะครับผม ยิงทอนโอ้ โอ้เมื่อกี้ทอนยิงนัดเดียวทอนแตกก่อเกิดเสียวอ่ะทอน เรายิงช่วยเพื่อนก่อนนี่ไงอันไม่ไหวว่ะเพื่อน โอเคนี่แหละผมบอกแล้วว่า คือส่วนใหญ่ที่ผมแพ้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม carry ทอนเกิดเราแพ้ แต่ผมยังเกิดอยู่นะเกมนี้ ฝั่งเราได้ dark ดีนะเมื่อกี้แม็กมันตายนะครับ บอกเลยอย่าให้ผมได้ยิงโดน carry มันนัดเดียวอ่ะขอแค่นัดเดียวอ่ะ ผมยิงตอนเนี้ยผมบอกเลยแรงจัดๆแล้วเอาดิ แต่ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มอึดนะฮะเขาเริ่มออกทอยกันแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่า ผมแม่งแรงชิบเป่งเลย <laughs> เรายิงสกัดเช็คไปก่อนครับมันเปิดตาว่ะ แม็กมัน ulti เข้าว่ะผมยิงสกัดบัตเตอร์ไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้อง ซาต้าซาต้าเรายิงเอาไปโดนทอนเฉยเอาทอนตาย <laughs> carry ปฏิหารโดนเรายิงซาต้าไม่โดนว่ะ เป็นยังไงเมื่อกี้ผมบอกแล้วขอนัดเดียว ซาต้า เองจะไปไหนครับนัดเดียว สองพันสามร้อย นะเมื่อกี้นะครับ เนี่ยคือผมบอกเลย Gildur นี่คือ โรมมิ่งปฏิหารครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ก็จะแบบเล่นยากแล้วนะเกมนี้เพราะมัน late มากแล้ว เรายิงอัดหน้าแล้วเราก็ ulti รอเลยครับมา โอ้โหเรียบร้อยครับผมเกือบแพ้ครับเกมนี้ คือ Gildur นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบเอามาแก้ทางทอนนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยมันเจอแบบมันเจอบ่อยมากนะครับผมใน rank อ่ะคือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเจอแน่ๆนะครับไอตัวทอนเนี่ย เพราะว่าแบบ late game มันไม่มีตัวอะไรหยุดอยู่เลยนะ แต่ Gildur ก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถปราบมันได้นะครับเพราะว่า late game เราก็อย่างที่เห็นครับ ยิงโดนนัดเดียวคือ
All that glitters is indeed gold.
หาย ไปสามในสี่ของเลือดอะ และเขาก็จะยืนไม่ได้นะครับผมนี่ก็จะเป็น Gildur นะครับ นี่ก็ สิบสองจุดหก นะครับผม แบบเซตนี้เลยนะรองเท้าเจาะเวทนะครับทำ damage เยอะสุดด้วย Gildur อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ